ไปกับตะวันทุกวันที่แสงสีทอง ไปเธอไปลองค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างเนี้ยสบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน ก็ติดทันควันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวบันเทิงเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะแกจะพาไป กิ๊บเก๋จะพาไป
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับกิ๊บเก๋พาเที่ยวค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ครบรอบ หนึ่ง ปี สาม เดือนหรือว่า สิบห้า เดือนนะคะ ของการที่กระชับพื้นที่ของทางรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แล้วมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นของพี่น้องเราหลายคน รวมทั้งพี่น้องในวัดปทุม วันนี้เลยมีการจัดงานเพื่อรำลึกถึงพี่น้องเราบรรยากาศเป็นยังไงตามไปดูกันค่ะ
ไปเธอไปลองค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างเนี้ยสบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน ก็ติดทันควันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวบันเทิงเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะแกจะพาไป ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะแกจะพาไป ถ้าแรงยังมีพอคลิกมาเถอะแกจะพาไป กิ๊บเก๋จะพาไป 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 กิ๊บเก๋จะพาไป
ทุกคน ที่มาร่วมต่อสู้เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมเรียกร้องให้ยุบสภา ถ้าวันนั้นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมันเป็นลูกผู้ชายพอ มันยอมยุบสภา มันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมันจะไม่มีคนตาย มัน ศักดิ์ศรีทหารไม่มีแล้วขอบอกฝากไปถึงกองทัพว่าคุณไม่มีศักดิ์ศรี คุณอย่าคิดว่าการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลไปแล้วมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่เขาจะดำเนินตาม ขั้นตอน แต่ดิฉันบอกได้เลย ว่าดิฉันจะไม่เลิกลาถ้าเปรียบเป็นหมาหมาก็ตัวนี้ก็กัดไม่ปล่อยพวกมึงอ่ะ มึงจะอยู่รูไหนหลีบไหนกูก็จะไปลากพวกมึงมาทุกคน
กิจกรรมดีๆอย่างนี้น้องๆเขามีกล่องบริจาคที่เดินอยู่ข้างๆเงินทุกบาททุกสตางค์พวกเราไม่เคยเอาไปใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยพวกเราเอาเงินเหล่านี้ที่ได้ไปเข้าไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเรือนจำเสื้อแดงของเราทุกๆคนซื้อขนมซื้อของเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องคะคิดสภาพนะคะว่าปกติคือพวกเรากินดีอยู่ดี พวกเราอยากกินอะไรพวกเราก็ได้กินอยากกินขนมพวกเราก็ได้กินแต่พี่น้องเหล่านั้น แม้แต่ข้าวก็ยังเป็นแค่เศษข้าว แม้แต่อาหารก็ยังเป็นแค่เศษอาหาร
พวกเสื้อเหลืองปิดสนามบินไม่เคยติดคุกแล้วก็มาปรับแค่ห้าร้อยบาทแต่พวกเราไม่ได้ทำอะไรเลยติดคุกปีกว่าแล้ว แล้วแถมไม่ให้ประกันตัวด้วยใช้กฎหมายคนละเล่มเหรอคะหรือว่าเกิดเป็นเสื้อแดงทำอะไรก็ผิด
กิ๊บเก๋จะพาไป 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 กิ๊บเก๋จะพาไป
ติดคุกสิบเอ็ดปีสิบสามปี
ตอนนี้นะคะเก๋มีโอกาสมาคุยกับแกนนำผู้จัดเวทีใน
แต่ไอ้พวกฉีกรัฐธรรมนูญทำไมยังไม่ติดคุกสักปีเดียว
วันนี้ค่ะคุณแม่พยาวอัครหาสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เนี่ยเป็นคุณแม่ของน้องเกดพยาบาลอาสาที่โดนสังหารอย่างโหดเหี้ยม
มิหนำซ้ำ ประเทศไทย
ที่วัดปทุมคุณแม่คะ
ยังให้งบเขา
สาเหตุหลักที่เรามาตั้งเวทีในวันนี้เนี่ยคือเพราะอะไรคะจุดประสงค์หลัก
ที่ออกมารัฐประหารอีกเป็นพันล้าน
จุดประสงค์หลักเลยนะคะ
มันถูกแล้วหรือ เป้าหมายเราถึงแล้วยังสิ่งแรกเรายังไม่ถึงเลย
คือการรำลึก เพราะวันนี้ครบสิบห้า เดือน หรือ หนึ่งปีสามเดือน
จะบอกว่าเรา
ค่ะ
ที่
แค่เรียกร้องการยุบสภาแล้วเขายุบไม่ใช่
เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมา ที่ว่าเรายังไม่ได้รับการ
ยุบสภานี่คือแค่หนึ่งเก้า
ชี้แจงหรือว่าคดีความมันจะเคลื่อนไหล
และกว่าเราจะได้เราเสีย
ยังไม่มีความเป็นธรรมใดๆเกิด
มิตร
ไม่มี
ขึ้น
สหายเสียเพื่อนร่วมรบเรา
ไม่มีอะไรเลย
ไม่เคยรู้เลยว่าใครทำ
มากมาย เป้าหมายเราคือ
ใช่ เรารู้ว่าใครทำแต่กระบวนการกฎหมายยังไม่รู้เลยว่าใครทำ
เอารัฐธรรมนูญสี่สิบกลับคืนมาใช่ไหมครับ
ทั้งที่ปีกว่าแล้ว
ใช่
อืมไม่มีความ
และ
ใช่ไหม
คืบหน้าทางคดีใดๆทั้งสิ้น
เราอย่าลืม
ไม่มี
ครั้งหนึ่งเราเคยไปบุก
เราก็เลยคิดว่า
บ้านเปรมติณสูลานนท์
มันเป็นวาระที่เราคิดว่า ภาคประชาชนหรือญาติประชาชนควรออกมาขับเคลื่อน
และมันตีหัวกระบาลเรามันยิงเรากลับมา
เพราะในอดีตที่ผ่านมาไม่เคยมีญาติมาขับเคลื่อนในการต่อสู้
แค่นี้เราลืมหรือเปล่า
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
อดีตที่ผ่านมามันมีอนุสาวรีย์ให้เห็นอยู่แล้ว
แค่นี้เราต้องชำระ
ค่ะ
เพราะคราวนี้
เปรมติณสูลานนท์
เราถึงบอกกันว่าณเวลาเนี้ย ขอให้มันเป็นประวัติศาสตร์อีกด้านหนึ่ง
ไม่ใช่ว่า ทางพรรคหรืออะไรจะมาบอกให้เรา
คือเราไม่เอาแล้วอนุสาวรีย์
พอเฮ้ยเราได้เป็นรัฐบาลแล้วให้หยุดนี่ก่อนไม่ใช่เพราะ
แต่เราจะเอาคนสั่งฆ่าและคนฆ่ามาลงโทษให้ได้
จุดประสงค์เราคือเราไม่ต้องการเรามานั่งรำลึกวีรชนแต่คนกระทำควรจะต้องถูก
เป้าหมายเราไม่ใช่แค่ต้องการรัฐบาล การเปลี่ยนผ่านโครงสร้างของ
ลงโทษ
ใช่ใช่
อำนาจไม่ใช่แค่เปลี่ยนผ่านรัฐสภาแต่ต้องเปลี่ยนผ่านโครงสร้างทั้งระบบ
แล้วเป็นไงคะเห็นว่าวันนี้มีข่าวว่า ในวัดปทุมจะจัดงานมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นคะ
มีปัญหาว่าตอนนี้เขาไม่ให้เราจัดงานที่วัด
หากอำมาตย์ยังอยู่
ทำไมอะคะวัดในเมื่อเป็นสถานที่
ประชาชนไม่มีทางเป็นสุข
ก็เพราะอย่างนั้นน่ะแหละเราถึงบอกว่าทำไมมันถึงไม่เป็นอะไรเราทำทุกอย่างตามขั้นตอน
เป้าหมายเราคือโค่นอำมาตย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำตามขั้นตอนทุกอย่างเลย
ขอให้เรายังยืนยันจุดเดิมว่าเราต้องโค่นอำมาตย์
แต่ว่าเราก็โดนและ
ค่ะ
เราไม่ใช่แค่ต้องการเป็นรัฐบาลเราต้องการโค่นอำมาตย์
เพิ่งบอกเมื่อวานนะ ว่าไม่ให้เราจัด
ก่อนหน้านั้นมีการติดต่อเข้ามาเรียบร้อยแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้พูดอะไรกับเรา
ไม่มีปัญหาไม่มีอะไร
พอพอเมื่อวานปุ๊บอยู่ๆก็บอกว่าไม่ให้จัดแล้ว
และฝากถึงพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับ
พอเรา พอเรากลับเคลื่อนพอเราให้เขาให้คือว่าเขาบอกให้เราทำหนังสือเป็นทางการ
เรา พูดตรงๆคนเสื้อแดง ก็เชียร์คุณสนับสนุนคุณ
ตั้งแต่ครึ่งเดือนแล้วเราทำไปถูกต้องเราให้คนไปทำ
เพราะว่า มันไม่มีพรรคอื่น
ก็เงียบมาไม่มีอะไรพออยู่ๆปุ๊บไม่อนุญาตเราก็ถามเพราะเหตุใด
แต่ไม่ใช่ว่าสสในพรรคเพื่อไทยทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์จะเป็นคนเสื้อแดง
เขาบอกคณะกรรมการวัด ไวยากรณ์วัดมคทายกวัดแล้วข้อสำคัญ
รัฐบาลนี้
โยมอุปถาก
เราลองแง้มปากดูสักคนไหม
ไม่อนุญาต
อืม
รองนายกรัฐมนตรีที่เป็น
งั้นคงต้องตามกันต่อไปว่าเพราะอะไรทำไมถึงต้องขัดขวางกันอย่างนั้น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงใดเนี่ยชื่อ
เราก็อยากจะว่าจะไปถามที่เถรสมาคม
ชุมพลศิลปอาชา
ว่าทำไมวัดต้อง
อืม
สมัยที่
แบ่งแยกด้วย
ใช่เป็นวัดเป็นสถานที่ทาง
แล้ว
ใช่
ศาสนาพุทธเราคนทุกคนมีสิทธิ์เข้าไป
เราสามารถจะถามเขาเลย
เออ
ใช้ได้อยู่แล้วตามหลัก
ตรงๆได้ไหมว่า ใครสั่งฆ่าประชาชนเพราะว่า
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องมาแบ่งแยกเราเพราะว่าเราเป็นเสื้อแดง
สมัยที่แล้วเขาคือรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
แต่เราบอกแล้วไงว่าถ้าลูกเราไม่ไปตายในวัดเราไม่ทำก็ได้เออเราก็ไม่ต้องไป
เราก็ไม่ยุ่งหรอกใช่ไหมคะ
เราถามเขาตรงๆ
ยุ่ง
แม่คะ
เลย
เรื่องสิบล้านค่ะเขาบอกนี่ไงได้สิบล้านพอใจหรือยังญาติวีรชนที่แบบเขาแบบ
แล้วเรื่องการเข้าไป ขอคารวะป๋าเปรมอะไรนี่ผมแบบเออผม
ก็บอกเลยบอกว่า
ก็อยากไม่อยากวิจารณ์อะไรมากแต่ว่า
ถ้าสิบล้านนั้นเนี่ยนะ คนที่ไม่เห็นด้วยแล้วออกมาคัดค้านถามหน่อยเถอะ
เราเราเราก็ด่ากันมาตลอดนะครับแต่ว่าถ้าเกิด
ฉันไม่เอาก็ได้สิบล้านแต่พวก
ยังไงก็ขอให้เป็นแค่
พวกทรราชมันคืนชีวิตลูกฉันมาได้ไหม
การจำแรงจำแรงอะไรไม่ต้องไป
ถามแค่เนี้ย
คิดในใจจริงนะครับ
เราไม่ได้ต้องการหรอกไอ้สิบ
ใช่
ถ้าเกิดใจ
ล้านเพื่อ
ลูกฉัน
จริง
มานั่น
น่ะมีค่ายิ่งกว่าสิบล้านอีก
ของคุณอยากทำสิ่งนั้น
ใช่ค่ะคุณค่าทางจิตใจยิ่งมากกว่า
วันไหนพรรคเพื่อไทยก้าวไปอยู่ข้างอำมาตย์
แต่ถ้ารัฐบาลให้ความช่วยเหลือตรงนี้
คนเสื้อแดงก็พร้อมจะออกมาตรวจสอบออกมาไล่คุณไม่ต่างจากพรรคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเหมือนกันนะครับ
เรารับ รับเพื่ออะไรเพื่อเอามาไว้เป็นทุนในการต่อสู้เอาฆาตกรมาลงโทษ
ใช่ค่ะอันนั้นอันนั้นถูกต้องเลยค่ะแม่โอเคค่ะแม่ขอบคุณมากเลยนะคะและยังไง
วันนี้ก็มีเรื่องอยากจะมาเล่าเกี่ยวกับ
จ้ะ
เดี๋ยวเรามาสู้ต่อเพื่อ
ความลำบากทุกเข็ญของคนที่อยู่ในเรือนจำ
ความยุติธรรมแล้วก็ทวงคืนความเป็นธรรมให้
ได้
วันวันหนึ่งเนี่ยพี่น้องเราที่เข้าไปติด
ผู้เสียชีวิตขอบคุณนะคะแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุกเนี่ย
ขนาดคนตายแล้วคุณยังเอามาฆ่าโดยการอ้างว่าเป็นการฆ่าจากชายชุดดำยังไม่เจ็บปวดเท่า คนที่อ้างว่าตัวเองเป็นกรรมการสิทธิ์ยังขุดขึ้นมาฆ่าโดยการบอกว่าให้รัฐเยียวยา ให้รัฐเยียวยาให้รัฐเยียวยา การเยียวยาที่ดีที่สุดไม่ใช่การเอาเงินโยนใส่หัวแล้วก็ให้รูปปั้นกับบุคคลเหล่านั้น การเยียวยาที่ดีที่สุดคือการทำอย่างไรก็ได้ที่จะเอาคนผิดมาลงโทษ
หากคนยัดยืนทนง ตั้งหลักปักธงไม่หวั่น อย่ายอมแพ้มัน เท่านั้นก็พอ นี่คือความจริงที่เป็น เหนื่อยยากลำเค็ญไม่ท้อ ใช้เลือดเท่าไหร่หนอ ล้างสังคมสา ข้างหน้า อนาคตงดงาม แม้ไฟลุกลาม จะแผดเผา พรุ่งนี้ เปรียบชีวิตของเรา คล้ายเป็นดังเงา หนึ่งเท่าธุลี หากคนยัดยืนทนง ตั้งหลักปักธงไม่หวั่น อย่ายอมแพ้มัน เท่านั้นก็พอ นี่คือความจริงที่เป็น เหนื่อยยากลำเค็ญไม่ท้อ มองดู ดังดิน
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศการจัดงานเพื่อรำลึกถึงพี่น้องที่ต้องเสียชีวิตไป
เรามาปิดเขาไม่พอใจโอเคเขาสามารถว่าเราได้นั่นโอเคมันเป็นสิทธิของเขา เพราะคำว่าประชาธิปไตยไม่ต้องไปมองวันนี้เรามาเรียกร้องความเป็นธรรมหยุดสองมาตรฐานเราต้องมีมาตรฐานเดียวในสังคมใช่หรือไม่
สิบห้าเดือนแล้วค่ะความเป็นธรรมยังไม่มี ความยุติธรรมยังไม่เกิด การชดใช้ไม่สำคัญเท่ากับการตามล่าหาคนกระทำผิดออกมาลงโทษ
ผมก็เลยบอกพี่น้องของเราไปเมื่อเช้า
โอเคค่ะ
นะฮะ
กิ๊บเก๋พาเที่ยวคงต้องขอจบลงเท่านี้
สุดท้าย ผมไม่คิดเลยว่าเขาจะใจกล้าไปถึงมวลชนเราที่มีไม่ถึงห้าสิบที่มีเป็นร้อย
แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะคอยดูค่ะว่าเก๋จะพาไปเที่ยวไหนกัน บายค่ะ
นะคุณต้องเคย แม่ สุดยอดจริงๆเลย
ใช่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ หวังว่ายังจำได้นะคะแต่ว่าวันนี้พี่กิ๊บเก๋มาพลอยก็เลยอดสวยอดเป็นพิธีกร
ในเมื่อคนที่สั่งฆ่าประชาชน ในเมื่อคนที่
ก็ขอเจอกันในสภาพนี้แล้วกันค่ะ
ยิงประชาชน ยังไม่ได้มารับโทษเพราะฉะนั้นอย่าหวังว่าคนเสื้อแดงจะ
ค่ะ
Woo! Wow! Yeah!